ตามอาจารย์มา3งวดแล้วตั้งแต่850นะ เอาบนหรือล่างก่อนเอาบนก่อนเนาะ บนคือรางวัล ที่1บนหมายความว่ารางวัลเลขท้าย2ตัวของรางวัลที่1ของงวดวันที่
ไปลุ้น number one นะ
ของงวดวันที่ เท่าไหร่
หนึ่ง
วันที่เท่าไหร่
หนึ่ง
1 กุมภา พี่น้องมันสิเป็นไปได้บ่มันสิออกเลขเบิ้ล มันคือมีบนเลขเบิ้ล2อัน เอาบนก่อนนะโอเคทุกคนเราอยากขึ้นสวรรค์ก่อน พิมพ์เลขที่ชอบมา แคปเสร็จแล้วพิมพ์เลขที่ชอบมาแต่ว่าผมยังไม่ได้วงกลมให้นะเดี๋ยวผมจะวงกลมให้ ผมต้องมีการลีลาจักหน่อยเพราะว่าคนจะได้อยู่กับผมนานๆแล้วงูก็เข้าบ้านอีกแล้วนะทุกคน งูเข้าบ้านรอบใดนี้พี่น้อง รอบนั้นอะแนวทางผมต้องเข้า แล้วก็ลุ้นว่ามันจะเข้า2ตัวหรือ3ตัว นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ เข้า3ตัวบ่อยมากนะครับ คือว่าเวอร์เทอาจารย์ เวอร์อิลิทุกคน แต่เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวผมจะวงกลมให้ อาจารย์คะแล้วอันไหนที่อาจารย์ไม่ได้แบบ ไม่ได้วงกลมไม่ได้ขีดเส้นไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้หนูไม่เอานะคะแล้วแต่เธอผมก็สสิแล้วแต่เธอสุดสีใจจะไกวคว้าของนี้มันขึ้นอยู่ที่ดวงนะคะเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าคนคนหนึ่งไม่ได้ซื้อหวยตามผมหมด คือผมให้สมมติว่าผมให้10ตัวสมมตินะหวยผมให้10ตัวทุกคนจะซื้อหวยประมาณ20ตัวเพราะว่าเราจะมีเลขในใจของเราอยู่แล้วเลขเราฝันเลข ขี่ข้างคากขี่กระตูข้างคก
ออกรถใหม่
อัน
ออกรถใหม่
เลื่อยมาข้างคกกระโดดมา
ทะเบียนใหม่
อยู่หน้าบ้าน เลขใต้ท้องคางคกทะเบียนรถออกรถอันป้าข้างบ้านออกรถไหมว้ายซื้อรถไปแดงเนี่ยยาย เลขมาเพิ่ม ว้าย ข้างหน้าบ้านรถส้นกันมาสั้น
หมา
เอาทะเบียนมี 2ทะเบียนทะเบียนคู่กรณีกับทะเบียนอันผู้ส้น
หมาแมวคลอดลูก หมาแมว
ได้เพิ่มมาอีก2 หมามาขี่ใส่หนาเฮือนโอ้
หมา หมาแมวคลอดลูก
ยหมามาให้โซก ซื้อบ้านเลขที่อีก
หมาแมวคลอดลูก
แมวคลอดลูก นับแมว แล้วแม่แมวตัวหนึ่งลูกแมว6ตัวเป็น16บัดที่นี่นับขาแมวบัดที่นี่ พี่น้อง มันก็เลยว่าหลายตัว
แล้วก็
คือ เลขผมก็เยอะแล้วเลขเขาก็หลายอีกมาตืมกันพี่น้องเอ้ยสามัคคีครับ บอกแล้วว่าผมว่ากี่ตัว จริงๆนะเลขผมสมมุติว่าเลขผมมา5หาง เลขผมมา5หาง ว้ายไปนางเพ้นมันคลอดลูกในรถว่าสั้น มันไปบ่หอดโรงพยาบาลมันคลอดลูกเครื่องรถ ทะเบียนรถ514เอาซื้อ514เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกซ้ายแบบที่นี่ลูกซ้ายใส่หนึ่งอีก514เอาพอดีเลย1415ผู้เด้
เอา ยายคนนั้นตายขึ้นมาเอ้าเป็นเหล็กฟ้าลงเหรอ
บัดที่นี่ ยายเฮือนทางผุนตาย ว้ายยายอันนี้เรามักซื้อเลข เราตายเรายายอันนี้
อายุ
แม่ยายอันนี้เรามักซื้อเลขเราตายแล้วมีมาเลยบัดที่นี่พี่น้องเลขฝาโลงเลขอายุ แล้วก็บ้านเลขที่เรา เว้าแล้วก็ว่าผมเว้าโพดบัดผมเว้านั่น บัดย้ำผมอันนั้นน่ะ อาจารย์น่ะให้เลขเยอะ เยอะเลยเนาะเลขเพิ่นกับพลึกพิลำขี้กระตู้กระโดดมาซื่อๆกับปีนทองมันเอารูปเอาอัน
ทูเด็ก
หยังเกาะเอาแป้งถู พร้อมแล้วอ้าว อย่าลืมนะ ออกไปแล้วรีบมาดูนะ เยอะแยะค่ะคนพูดไม่รู้เรื่องอดทนคือคนเก่งนะครับผมพูดอยู่เสมอ คนที่ไม่อดทนก็คืออ่อนแอก็แพ้ไป ถ้าเรา ผมไม่เห็นปวดหัวเลยทุกคนเราแค่ไม่ต้องไปสนใจนะครับ
ปล่อยว่าง
เราปล่อยวางปล่อยวางทุกคน เราไม่ต้องไปเครียด ปล่อยวางอดทนคือคนเก่งอย่าลืมปิดการแจ้งเตือนถ้าเราปิดการแจ้งเตือนเราจะไม่ปวดหัวเลยเวลาผมมีอะไรผมจะใส่ในประกาศไว้อยู่แล้วใส่ในโน้ตไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับใครจะคุยอะไรช่างเขา ไม่ไงอันนี้โลบนก่อนค่ะสันสงสัยเน็ตแล้วซา เขาจนฮอดใส่แล้ว ยังมาบ่นก่อนค่ะว่าสัน ไม่เข้าก็ได้ดูไลฟ์สดก็ได้ค่ะว่าสัน ดูไลฟ์สดก็ได้แต่ว่าในกลุ่มก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษมากกว่าคนที่ดูไลฟ์สดหรือว่ารอแบบส่วนตัวนะผมบอกเลยเพราะว่าหลายอย่างผมส่งให้ในกลุ่มก่อนนะครับอย่างแนวทางงวดนี้เลข29 15 24เนี่ยผมส่งให้ในกลุ่มตั้งแต่วันที่18แล้วตั้งแต่วันที่18 19แล้ว เห็นบ่ให้ปืบคนนี้ปับ จังแมนเนาะซุมเจ้านี่ ว่ามาข่อยกับเงินผมสิหายแล้ว
ไม่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์
ไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กระเป๋าตัง ไปเข้าแอปกระเป๋าตังแอปกระเป๋าตังตอนนี้โหลดแล้วทุกคน
หงทองกองสลาก
เปิดแสงเปิดแสง